สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวคาเฟ่และอาหารทะเลที่แจ่มๆใน หก นาทีนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิวที่พัทยา สวยไหมคะ บรรยากาศดีมากเลย เราจะมาเริ่มต้นกันที่ cave beach club นะคะ จะอยู่ที่นาจอมเทียนพัทยา คาเฟ่นี้นะคะจะเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบเอ็ด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสอง นาฬิกาไปจนถึง สี่ ทุ่มเลยเป็นร้านคาเฟ่ที่ติดทะเล มีจำหน่ายทั้ง กาแฟ คือเครื่องดื่มอาหารแล้วก็อาหารด้วย เครื่องดื่มก็ราคา ราคาไม่แพงเหมือนร้านทั่วไปนะคะ แล้วก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย แล้วทางร้านเขาก็จะเปิดเพลง ดนตรีแบบสนุกสนุกบ้าง ช้าๆบ้าง เข้ากับบรรยากาศสุดๆเลยจ้า เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศรอบๆกันนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในคาเฟ่นะคะ ติดทะเลลมพัดเย็นสบายมาก ทางร้านตกแต่งร้านได้น่ารักมากเลยค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆเลย ตอนกลางคืนนะคะ เขาก็จะมีกิจกรรมที่เป็นโชว์การแสดงกระบองไฟด้วยค่ะ มีกิจกรรมทางน้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่คาเฟ่แห่งที่สองนะคะ นั่นก็คือ Three Mermaid Cafe and Restaurant ค่ะ ที่นี่นะคะทางร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป ที่นี่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาณาจักรรังนกนะคะ เป็นคาเฟ่ที่สวยมากแล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ คือตอนนี้เรากำลังจะ งงกับตัวเองว่าเราจะถอดรองเท้าหรือจะถอดหรือจะไม่ถอดดี เพราะว่าเขามีป้ายว่าให้ถอดรองเท้านะคะ แต่สุดท้ายแล้วลองใส่รองเท้าแล้วเดินขึ้นไปแล้วมันลื่น ก็เลยต้องถอดรองเท้าค่ะ แต่ว่าอยู่ตรงนี้ได้ไม่นานเพราะว่ามันร้อนมาก พื้นแบบร้อนมาก เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศกัน มันจะมีชั้นสองด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นรังนกแบบนี้ยาวๆๆไปด้านหลังเต็มไปหมดเลย มุมถ่ายรูปเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวคาเฟ่แห่งที่สามกันที่ปาป้าบีชพัทยาค่ะ เขียวชอุ่ม ร่มรื่นมาก บรรยากาศก็ดี เราหนีควันจากในเมืองมาเสพบรรยากาศริมหาดกันต่อนะคะ คาเฟ่นี้จะเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง หนึ่งทุ่ม ทางเข้าสวยน่ารักมาก ถ่ายรูปได้หลายมุมเลย ที่นี่นะคะ เขาจะมีมุมถ่ายรูปอยู่ด้านหลัง จะมีทั้งต้นแอปเปิล ต้นพีช จากที่ดูในเพจของปาป้าบีชนะคะ แต่ว่าวันที่เราไปเที่ยวน่ะ สถานที่ที่ถ่ายรูปด้านหลังอ่ะ เขากำลังปรับปรุงอยู่ค่ะ เราก็เลยไม่ได้ไปเที่ยวดูด้านหลัง ก็เลยจะดูบรรยากาศแค่นอกๆ แต่เดี๋ยวเอาไว้รอบหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่นี่ใหม่ เราต้องได้เข้าไปถ่ายรูปข้างหลังแน่นอนค่ะ เราเที่ยวคาเฟ่กันมาแล้ว เราจะมาทานอาหารทะเลซีฟู้ดกันบ้างนะคะ ที่บ้านอำเภอซีฟู้ดค่ะ เวลาเรามาพัทยานะ เราต้องมาทานอาหารที่นี่ทุกครั้งเลยค่ะ เพราะว่าอาหารนั้นราคาคือน่ารัก ราคา ราคาแบบเป็นกันเอง แล้วก็อาหารอร่อย มาทีไรก็ไม่เคยผิดหวังเลยค่ะ ร้านนี้ก็เป็นร้านที่ติดทะเลอีกเหมือนคาเฟ่ที่ผ่านมาเลยค่ะ ลมเย็นสบายมาก เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆร้านกันนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ คนที่ลูกค้าทางร้านก็จะไม่ได้แบบเยอะมากนะคะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆ มาเที่ยวทั้งทะเลทั้งทีเนาะ เราต้องเสพบรรยากาศ สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยอาหารทะเลแซ่บๆ บรรยากาศดีๆ รับลมชมวิวกับคนรู้ใจนะคะ งานท่วมหัวผัวพาเที่ยวต้องลาไปก่อน ทริปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆกันนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ